บ้านฟ้า
แกตแกตแกต
โมริโคโคโล
โมลิโคโกโต ไม่มีล็อกเครื่องเหรอ
อ้าวมาแล้วพี่
อ่า
ลิเจียน
มันมาเจอผมล่างกลางขวาล่างใช่ใช่เจอมาเจอผมล่างมาบ้านเล็กอะ
ขวาล่างมันอะ
โอเค
ไอ้ผมมาล่างออกให้ผมล่างออกให้
ปรับบ้านใหญ่ให้
มา ผมล่างมากลางมาแล้ว เฮ้ยมันไปไอ้บ้านเล็กนะไม่เอา
เออ เหยียบบูนเหรอเออเหยียบบูน
อะไรนะ
4 นาที
ไอ้เนี่ยนะมันจี้มึงวิ่งเข้ามาในบ้านใหญ่นะกูปั่นอยู่ในบ้านใหญ่
เสียงมึงเบาอ่ะ
4 นาทีนะพี่กินแล้วเหรอ
เออ กำลังเข้าไปบ้านใหญ่เอ้ยไปขวาไปขวาล่างไปขวาล่างไปขวาล่าง
ตลกแล้วอันเนี้ย
โอเค
เอ้ยออสเอามาได้ปะ
โทษพี่
วนมันเนินมาได้ปะ
โอ้ โมริโมริ
ทันรอวะ ทัน โช
กูบอกให้ก่อน
เดิน มาหินได้นะ
เฮ้ย โอ้ยชื่อมันเลยมันได้นะรู้
แม่
เอ้ยสวย
เจอกันไหมขอให้โชคดีไว้
ใช่ใช่
ซ้ำอยู่แล้วโมริ
ไม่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 ได้ทำนะ ติดอะไรไว้เฮีย
ระเบิดวัตถุ
มันระเบิด แบบ ลมระเบิดปะ
ระเบิดวัตถุ
เอ๊ะ
อานาล้มระเบิดระเบิดวัตถุ
มัน พี่มันติดตาบอดเหรอวะทำไมผมติดตาบอดวะ
ใช่ใช่ติดไม่รู้ตัวติดไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
เอาบุญเลย
อ๋อไม่รู้ตัว อ๋อเออว่ะอันนี้ ครับ
ล้มระเบิด
ทันครับ
โอ้ยเฮียตู้เทค แล้วกูเห็นจะ
กูบ้านใหญ่ ทิ้ง
ไม่มานะ มาบอกว่า เอ้าไปกระทืบไม้ไปกระทืบไม้ไปกระทืบไม้
เอาไปไหนวะ
ขอบนพี่ มาเล็กซ้ายล่าง
วิ่งไล่ตาม
ไอ้แกวิ่งไปแก
ได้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  ที่ไหนอะ
แล้วมันจิ้มกันสองคนในออสซวยไอ้สัตว์
แก่
อะไรกูเอ้ยไอ้เหี้ย
มันทะลุมันทะลุ
เออ เอ้ยเอากู
อ๋อ
เอาแล้วมันแอร์ทำไมอ่ะมันหาไม่เจอรอยดงรอยเท้าเอามั่วไปหมดแล้วไอ้สัตว์
เอามั่วมั่วไปหมดละเอามึงได้โทร
ไอ้เนี้ยมึงไม่โคบอ่ะแล้วมึงทำเพี้ยอะไรอ่ะ
ไอเนี่ยมึงจะบล็อกกูทำไม
บล็อกเลยบล็อกเลยบล็อกเลยนัวได้นัวได้นัวได้บล็อกบุญลุกบุญลุกไอ้สัตว์
หาไม่เจอหาไม่เจอ
ปั่นให้ปั่นให้ปั่น
อยู่นู่นอยู่นู่นข้างหลัง
บุญลุกไอ้เนี่ยบุญลุก
สวย
บุญไม่ถึง
จริง
บุ้ยคำไปดิ
ไอเนี่ยอะไรเนี่ยระนาดเกมมิ่งเนี่ย
เอออะไรนาด อะไรนาดเกมไม่เชี่ย
ระเนระนาดเกมมิ่งเลยมาบล็อกแบบระเนระนาดอะ
เออระเนระนาดเลย
วิลุกเลยว่าบล็อกเลยเว้ยแล้วมึงไม่โขบเลยอีดอก
เออ คานมาบูนอยู่ไอ้ควาย สวยสวยระเนระนาดโชว์คนไร
เริ่มแปลกๆนะพี่ผมรู้สึกอาการไม่ค่อยดี
ไม่มันบูลุกบูลุกสักพักแวะไปที่บูน
แบบตีพี่โทมัสเสร็จเราไปทืบแล้วแบบลุกกันไม่ทันนี่บรรลัยนะ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวโทรมาดิ
ที่ไม่ได้ว่าวนรอบรถไม่ได้แต่มันทืบ
อ่ะเอ๋
แปลกๆว่ะ
ทืบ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 บูนทืบบูน
เออ เรื่องกูลุกเรื่องกูก็ลุกแค่นั้นไอ้สัตว์เฮียอะไรไอ้สัตว์คือกูก็ลุก
ไป
ไม่เป็นเฮียเลย
ไอ้โทรไปนะ ไอ้โทรสวย
เนี่ยเราบอกให้มันเนี่ย
กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยทำไมรู้สึกมันช้าจังวะ
เออ โอ้โห
เฮ้ยทันเหรอวะ
ไอ้เหี้ย
มันปั่นรถกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยทานา3 4ปั่นโคตรช้า
ทำทำไมอ่ะ อยากใช้หรืออะไรอ่ะ
อยากขายอ่ะ
มึงกดมาเทรดไม่ดีกว่าเหรอวะไอ้ควย
แรกกูนึกว่า
กดเล่นในพ่อมึงอ่ะ
ไอ้ดอกเอ้ย มึงกูนึกว่ามึงตายแล้วไอ้โถยัดแม่
มึงทำทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมาหากูไอ้สัตว์กูล้ม
นึกว่ามึงตายแล้ว
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
ไอ้เหี้ยกดเอามาเทรดไม่ง่ายกว่าเหรอวะ
ไอ้กูขอ กูขอ ตาหูกูขอ เฮ้ย
กูล้มกูล้มกูล้มโอเค
เหี้ย1,500
ทำไมกูอยู่ตัวเองอยู่
อ๋อ
กูอยู่ตัวเองอยู่
ก็ว่าไอ้ยูตอบกันแม่งโคตรนานเลยไอ้เหี้ย ว่าฮะ
ถ้าเจอไอ้แดงไอ้แดงไม่ไหวหรอกเซตเนี้ยถ้าเจออะไอ้แดงแย่
ยูนานจังวะ
เซตปูนอะ
ไอ้เหี้ยแดงแค่มีบุญก็บังแล้วอ่ะ
บรรลัยกันบรรลัยการยางอ่ะบรรลัยการยางอ่ะโดนเซตเนี้ยไปอะ
เออ
ไอ้หนูบริซอง
ไปแล้วมาแล้ว
ไลออสใช้เชื่อมจิตเปิดประตูกูเห็นเลยไอ้เหี้ยยืนนิ่งไอ้สัตว์
ใช่
ไอออสเสร็จปะ
เสียตนา
ไอ้กูเองโทร
ผมจะได้บรรลุธรรมอยู่แล้วพี่โทแม่
ไปไหน
ผมกำลังบรรลุธรรมอยู่พี่เอก
กูอ่านเกมไอ้โทรออกบ้านใหญ่
เรียบร้อย
ไอ้โทรอยู่สายบน เฮ้ยกูเองกูเองกูเองกูมา
เฮ้ยเหี้ยไม่โดนได้ไงวะพี่โท ต่อไป
บีบมันหนีบมันสองข้างหนีบมันหนีบมันหนีบมัน
ไอออสทำเหี้ยเลยอะ
หนีบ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 กูหนีบ
สายกลางเสร็จปะ
แล้วก็
แต่แกไม่ได้เปิดต้องออกบนนี่แหละ
ไม่ได้เปิด <laughs> ไอ้โช
วนกลับมาวนกลับมากูนัวอยู่กูนัวอยู่
ไอเนี่ยอะไรเนี่ยนะเดี๋ยว
อะไรนาดดิ ระวังแค่ฝั่งเดียวพอเว้ย
อย่ามึงจะบล็อกกูแต่กูโดดไม่ได้อย่าใกล้มาก
<laughs> เนรนาดดิ
เอาพี่โช
กลับมาหนูมากลับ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 มากูเอาเหี้ยเนี่ยขึ้นอยู่
กลับมากลับมา
ไม่รู้มันไม่รู้กู
ไปเนี่ย <laughs> โดน
ไอ้เหี้ยออส
เออ
เออ
เนรนาดดิ มึงยังจะมีอารมณ์มาอยู่นะไอ้เหี้ย
พี่โชระวัง
กูบล็อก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 สวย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 เอาไอ้เหี้ยบล็อกกูไอ้สัตว์
เฮ้ยสวยสวยสวย
เหี้ยล้มไอ้เหี้ยมึงเอาไอ้โดนมันขึ้นกันดิ
เออ อยู่ มันทืบนี่ชิบหาย
เฮ้ยเหี้ยมันหายไปหาบูแล้วด้วยมึงไงออนลุกรีบลุก
กลับมา ไอ้ทันพี่นั่นมันทืบ
ไม่ หันมันเจอกูล่อให้
โอเค
ไอ้ออกไอ้ที่ร่วงเฮ้ย
แปลกๆแล้วไอ้เหี้ยไอออนวิ่งมาออน
แปลกๆละไอ้เหี้ย
ไม่ทันไม่มีหมดกำลังอยู่พี่
เออวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ระเนระนาดระเนระนาดระเนระนาด
ทับกูไอออนวิ่งมาทับกูทับกูวิ่ง
มันโมลีไอ้สัตว์เอาบอล
ระเนระนาดระเนระนาด
ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้มันเป็นเรื่องบูนไอ้สัตว์มันเรื่องแล้วไอ้สัตว์
ไม่รู้วันนี้
มันเรื่องบูนมันเรื่องอะไรเหี้ยเนี่ยนาดพ่อมึงอะไรเหี้ย
สวย
กูไป ระเนระนาดเหรอไอ้สัตว์ฮะ ระเนระนาดเหรอกูไปละไอ้เหี้ยใครอยู่ก็อยู่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ใครอยู่ก็อยู่กูไป
อันนี้ระนาดเกม
พี่เอก
กูไป
มิ่ง
พี่โอ้ถ้าพี่เอกนั่งสมาธิมากกว่านี้พี่ลุกทันแล้วพี่
เหี้ย
ไอเนีย
เอาอุ้ม
ไอ้เหี้ย
มีดิ้นไอเนียมีดิ้น
โดนนะเดี๋ยวเป็นเรื่องนะเอ้า
เป็นเรื่องนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มีที่หนึ่งแล้วก็ต้องรอดวะไอ้เหี้ย
รอสักคนแล้ว
ในระนาดเกมมิ่งไอ้สัตว์
วิ่ง
ถ้ามัน ไม่มันจะไม่รอดเอานะเวลาน่ะ
เออ ไอ้เหี้ย ทำทรงก่อน
จะไม่รอดเอานะ
มันจะแขวนกูไอ้เหี้ย ไอออสรอดเดี๋ยวกูวิ่งไปดึงพี่เอกแล้วก็แบบ
แล้วก็ตายต่อ
แล้วกูเป็นผู้เสียสละ
ไม่มึงต้องวิ่งออกเว้ยเนี่ยวิ่งหมากูไม่ได้มึงต้องวิ่งออกมึงวิ่งออกทันนะเว้ย
ไอออสไอ้เพิ่งเออ
เหรอ
กูว่า
สวยไอออสมันคาไอออสมันนอนอยู่เวลามันทันอยู่เร็ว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 
ไม่กูโดนแขวนกูยังไงก็ไอ้นี่ไอ้เนี่ยรีบวิ่งไปเดี๋ยววิ่งไปอย่าช่วยกูอย่าช่วยกูไปสปีด
ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ปล่อยไปปล่อยเร็ว
ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยเลย
มึงไม่ตายแล้วมีบอลโลกไอ้ควย
เอ้าไอ้เขี้ยว
เอ้ากูลืม
โง่จริงๆ
ไอ้เหี้ยแก่ไอ้สัตว์
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันรู้ perk ไอ้เนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ระเนระนาด
หน้าไฟตายหน้าไฟตาย
อะไร โอ้โห
ไม่ <laughs> นอนสีไม่ทืบดีเลยชิบหายเลย
โอ้โหมันมีไม้สอง
หมดดง
ไม่เกือบพี่เอกลุกเกือบทันอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออถ้าเบรกทันวะได้ หมดเลย